สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้านอิสราเอลกับฮูตีนั้นกลับมาระอุอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าอิสราเอลนั้นได้เปิดปฏิบัติการธงดำนะครับถล่มเป้าหมายสำคัญของฮูตีหลายจุดในเยเมน รวมถึงท่าเรือสำคัญ 3 แห่งด้วยกัน และโรงไฟฟ้าอีก1แห่ง รวมถึงเรือกาแล็กซี่ลีดเดอร์ที่ฮูตียึดไว้เกือบ2 ปีก็โดนโจมตีถล่มด้วย เหตุการณ์เป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะมาเล่ากันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdateนะครับ ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชม คุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ การรายงานข่าวนั้นก็บอกว่ากองทัพอิสราเอลหรือว่า IDF ยืนยันนะครับว่ากองทัพอิสราเอลนั้นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อท่าเรือโฮเดดาท่าเรือราสอิซาท่าเรืออัลซาลีฟกับโรงไฟฟ้าราสคาติ บอกว่าทุกแห่งนั้นเป็นโครงสร้างพื้นฐานในการควบคุมของกลุ่มฮูตีในเยเมนที่ถูกใช้เพื่อขนถ่ายอาวุธและดำเนินกิจกรรมก่อการร้ายต่ออิสราเอลและการเดินเรือของโลก ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายที่อิสราเอลโจมตีช่วงเช้ามืด ของ วันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับ รวมถึงเรือกาแล็กซี่ลีดเดอร์ที่กลุ่มฮูตีนั้นยึดด้วยการโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2566 ก็ถูกโจมตีอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันนั้นตามการรายงานข่าวว่าฮูตีใช้เป็นฐานตรวจการทางทะเลและวางแผนปฏิบัติการหลายเรื่องสำหรับเรือลำดังกล่าว อิสราเอลเรียกปฏิบัติการการถล่มฮูตีในครั้งนี้ว่าปฏิบัติการธงดำและเป็นไปเพื่อตอบโต้ที่ฮูตีนั้นยังคงส่งโดรนและยิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากลุ่มฮูตียังคงใช้โครงสร้างพื้นฐานพลเรือนเพื่อวัตถุประสงค์ทางทหาร ด้านอิสราเอลแคสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลก็บอกว่าเขาเคยเตือนไปแล้วว่าเยเมนจะเจอชะตากรรมแบบเดียวกับอิหร่านฮูตีก็ต้องชดใช้ ตามที่พวกเขานั้นพยายามทำร้ายอิสราเอล การโจมตีมีขึ้นหลังจากที่ IDF ออกประกาศเตือนให้ชาวเยเมนใกล้กับท่าเรือ3แห่งและโรงไฟฟ้าอีก1แห่งนั้นรีบอพยพออกจากพื้นที่ สื่อทางการของฮูตีรายงานนะครับว่าอิสราเอลโจมตีกว่า 20 ระลอกถล่มท่าเรือโฮเดดาท่าเรือสำคัญอื่นๆและท่าเรือ Galaxy Leader แล้วก็เรือ Galaxy Leader นะครับก็ถูกโจมตีด้วยเช่นเดียวกัน ขณะที่บอกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกลุ่มฮูตีสามารถสกัดกั้นการตอบโต้ ด้วยขีปนาวุธพื้นสู่อากาศจนทำให้เครื่องบินรบของอิสราเอลนั้นต้องล่าถอยกันออกไป ฮูตีหยุดยิงขีปนาวุธก่อกวนอิสราเอลไปสักพักใหญ่นะครับ ซึ่งอิสราเอลคาดว่าการที่เกี่ยวข้องกับความพยายามลอบสังหารนายพลโมฮัมเหม็ด อับดุลคาริม อัลกามันรีแม่ทัพของฮูตีซึ่งมีบทบาทสำคัญในการประสานงานกับอิหร่านและเป็นหัวหน้าโครงการขีปนาวุธของฮูตี มีรายงานว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว จากการที่อิสราเอลนั้นโจมตีแบบหมายหัวเมื่อกลางเดือนมิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา แต่ฮูตีกลับมายิงขีปนาวุธใส่อิสราเอลอีกครั้งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หลังสุดนั้นก็คือเมื่อคืนวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 เสียงไซเรนดังขึ้นในภูมิภาคแถบทะเลทรายจูเดียน และทะเลทรายเดซีแล้วก็ทะเลเดซีนะครับ ซึ่งอิสราเอลยืนยันว่าพวกเขาสามารถสกัดขีปนาวุธที่ยิงมาจากเยเมนได้1ลูก และไม่มีรายงานความเสียหาย หรือว่ารายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว อีกด้านหนึ่งนั้นมีรายงานนะครับว่าเรือสินค้าชื่อเมจิกชีติดธงไลบีเรียเจ้าของบริษัทเป็นอยู่ในกรีซนะครับถูกโจมตีจากโดรนทะเลและเกิดไฟไหม้เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ขณะเดินทางในทะเลแดง นับเป็นการโจมตีเรือครั้งแรกในเส้นทางเดินเรือแห่งนี้ นับจากกลางเดือนเมษายน 2568 กลุ่มฮูตีตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลังจากที่เคยโจมตีเรือสินค้ากว่า 100 ลำด้วยโดรนและขีปนาวุธช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี 2565 ถึงมกราคม 2568 ในจำนวนนี้มีเรือที่จมลงสู่ก้นทะเลแล้ว 2 ลำ และมีลูกเรือเสียชีวิตอย่างน้อย 4 รายด้วยกัน แต่ฮูตีไม่ได้โจมตีเรือสินค้ามานานแล้ว นับตั้งแต่ก่อนสหรัฐเปิดฉากถล่มกลางเดือนมีนาคม 2568 ล่าสุดนั้นสำนักงานปฏิบัติการด้านการค้าทางทะเลของสหราชอาณาจักรรายงานว่าลูกเรือทุกคนบนเรือ Magic Sea ปลอดภัยหลังได้รับการช่วยเหลือจากเรือสินค้าอีกลำหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกัน จุดเกิดเหตุนั้นอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองท่าโฮเดดาของเยเมนห่างออกไปอีก 51 ไมล์ทะเล หรือว่าประมาณ 94.5 กิโลเมตรด้วยกัน นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่ทางด้านฝั่งของ อิสราเอลกับฮูตีนั้นกลับมาเรียกว่าตอบโต้กันอีกครั้งหนึ่ง ในขณะเดียวกันนั้นก็มีรายงานข่าวนะครับว่าอิสราเอลเองก็ได้มีการส่งคณะผู้แทนไปยังประเทศกาตาร์นะครับเพื่อเข้าร่วมการหารือกับตัวแทนของกลุ่มฮามาสเกี่ยวกับข้อเสนอการหยุดยิงในกาซาและปล่อยตัวประกันอิสราเอลที่ยังเหลืออยู่ในกาซาแม้ว่าคณะทำงานของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู ของอิสราเอลนั้นจะรับไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดร่างข้อตกลงหยุดยิง 60 วันที่ตัวกลางในการเจรจาอย่างกาตาร์และสหรัฐและอียิปต์ได้ยื่นเสนอไปก่อนหน้านี้ ร่างข้อตกลงที่อิสราเอลยอมรับเงื่อนไขส่วนสาระสำคัญได้พูดถึงการหยุดยิง 60 วันในกาซาซึ่งทั้งสองฝ่ายจะมุ่งหาทางที่จะยุติสงคราม โดยฮามาสนั้นต้องปล่อยตัวประกันอิสราเอลที่เหลืออยู่และมีชีวิตอยู่ราว 10 คนและส่งตัวประกันอิสราเอลอีก 18 ร่างเพื่อแลกกับอิสราเอลนั้นจะปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำของอิสราเอล นอกจากนั้นร่างข้อเสนอตัวประกันยังระบุให้มีการส่งการช่วยเหลือเข้าไปในกาซาเพิ่มขึ้นด้วย โดยให้องค์การสหประชาชาติและคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ICRC เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งการช่วยเหลือเหล่านั้น ฮามาสระบุเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับว่าได้ส่งคำตอบในเชิงบวกเกี่ยวกับข้อเสนอหยุดยิง 60 วัน และพร้อมสำหรับการเจรจา อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์เปิดเผยว่ากลุ่มฮามาสขอแก้ไขเนื้อหาในร่างข้อเสนอหยุดยิงอาทิ การรับประกันว่าอิสราเอลจะไม่กลับมาโจมตีกาซาอีกหากการเจรจาหยุดยิงถาวรล้มเหลวลง รวมถึงขอให้สหประชาชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นพันธมิตรของฝ่ายจัดส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาเท่านั้น เป็นการเรียกร้องให้มูลนิธิมนุษยธรรมเพื่อกาซาหรือว่า GHF หยุดติปฏิบัติการส่งมอบการช่วยเหลือในกาซาทันทีนะครับ นอกจากนั้นกลุ่มฮามาสยังต้องการให้กองทัพอิสราเอลถอนกำลังออกไปประจำการอยู่ในตำแหน่งเดิมกับที่เคยทำข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวฉบับเมื่อเดือนมีนาคมนะครับ ขัดแย้งกับร่างข้อตกลงหยุดยิงกาซาฉบับล่าสุดที่กำหนดให้อิสราเอลถอนกำลังทหารออกจากบางพื้นที่ของกาซาเท่านั้น คณะทำงานของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูระบุนะครับว่าอิสราเอลไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาข้อตกลงหยุดยิงของฮามาสแต่จะส่งทีมงานไปร่วมเจรจาที่ประเทศกาตาร์โดยเนทันยาฮูก็มีกำหนดพบปะหารือกับทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับในสหรัฐอเมริกาวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ ด้านเนทันยาฮูนั้นก็มีจุดยืนเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวในกาซาว่าจะไม่หยุดทำสงครามในกาซาจนกว่าฮามาสนั้นจะปล่อยตัวประกันอิสราเอลทุกคนและต้องทำลายขีดความสามารถทางด้านการทหารและการเมืองของฮามาสขณะที่สมาชิกคณะรัฐมนตรีขวาจัดของอิสราเอลได้แสดงความไม่พอใจกับข้อเสนอหยุดยิงชั่วคราวกาซาที่ยังยึดมั่นว่าจะพิชิตฉนวนกาซาได้ทั้งหมดจนถึงตอนนี้สงครามในกาซานั้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 57,338 รายนับตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2566 นะครับในขณะที่มีการเปิดเผยนะครับจากเจ้าหน้าที่อาวุโสในหน่วยงานความมั่นคงของฮามาสว่าพวกเขาสูญเสียการควบคุมพื้นที่ในกาซาไปแล้วกว่า 80% และมีกลุ่มติดอาวุธเข้ามาแทนที่ในสุญญากาศอำนาจ เจ้าหน้าที่อาวุโสรายนี้มียศ พันโทนะครับระบุว่าการควบคุมและก็การบัญชาการของฮามาสพังทลายเนื่องจากการโจมตีของอิสราเอลที่ดำเนินต่อเนื่องหลายเดือน ซึ่งเกิดความเสียหายนะครับโดยเฉพาะมีการเสียชีวิตของผู้นำทางการเมืองการทหารและความมั่นคงของกลุ่มนั้นเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateนะครับในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ ท่านนั้นสามารถที่จะสมัครสมาชิกนะครับสำหรับสมาชิกรายเดือนเดือนละ100 บาทนะครับ300 บาทหรือว่า600 บาทหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าท่านสามารถสนับสนุนโดยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ 169-342-5111 นะครับ 169-342-5111 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนช่องTHaUpdateได้เช่นเดียวกันซึ่งในแต่ละวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารนะครับจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ